เอาครับคลิปที่2ครับ สำหรับการให้อาหารปลา ของน้องบัวน้อยครับ ให้พี่น้องเบิ้งครับ มันสีเงาเกินไปครับ ก็เลยมาตัด เป็น2คลิปนะครับเป็น2คลิป นี่แหละครับความสุขของผู้เฒ่าครับ ให้อาหารปลาแล้วก็ไปเลี้ยงงัวครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปเป็นกรรมการในเพื่อนครับ แต่ถ้า ผมไปเป็นกรรมการบ่ได้อันบ่ยุติธรรมผมสิบ่ไป มันบ่คุ้มค่าเสียชื่อเสียงครับ แต่ที่ผ่านมาทุก บ่อที่ผมไปก็บ่มีปัญหาเลยครับ ครับ ยุติธรรม 100% ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละครับ แต่ซุมื้อนี้ครับ ก็รู้สึกว่าสิปรับตัว ครับปรับตัวกันหลายแล้วครับสำหรับ การตัดสินครับ ถ้าผู้ใดบ่ยุติธรรมนี่ครับต่อไปนี่เขาสิบ่ไปใกล้เลยครับ บ่แม่นว่า อันเล่นพรรคพวกนี่เขาสิบ่ไปใกล้เลย แต่ว่าโดนๆอาจจะมีหยอดอยู่หรอวะ <laughs> อันนั้นเทคนิคไผเทคนิคมันครับ แต่ว่าผมนี่ มันให้น้องบัวน้อยลงเล่นนี่ครับ มันบ่เก่งดีนี่มันก็ต้องเอารางวัล ถ้าได้ก็คือได้ด้วยขีดความสามารถและดวงนำ ที่ผมไปซอยนี่แม้แต่อีปากว่าเต็ดหิจุ่มนี่ผมก็บ่บอก มันสั่งป่าเงินแสนมากคือเรื่องพุ่น บ่ มีปัญญาก็บ่ต้องเอา นี่คือสไตล์ของพ่อใหญ่อ้วน ปลามันแน่นครับแน่นอีหลีครับ เอาเอียงลงให้ก็กินครับบ่ต้องไปถามว่าใส่เงี้ยหยังเงี้ยหยังหรอกครับ แม้แต่เป็ดลงลอยน้ำมันยังสิกัดขาเป็ดเลยครับ อีกสอบครับ อันนี้สอบสุดท้ายแล้วครับนี่ สอบสุดท้ายสำหรับ อาหารมื้อนี้ ครับคุณที่กินก็กินครับคุณบ่กินก็เรื่องของคุณบานนี่ คิดว่ามื้อละ100 กิโลนี่ก็เพียงพอสำหรับ อาหารปลา ครับ เอาขุนปลานิ่นให้มันใหญ่เร็วๆครับเพื่อที่ ให้มันได้ เอาออกเพื่อ พี่น้องนักกีฬาตกปลามาตกมันสิบ่รบกวนครับมันสิบ่รบกวนพี่น้องครับ บ่มีคำว่าย่านคนนะครับปลาบ่อนี่ เคยกินเสียแล้ว เมื่อ วันศุกร์นะครับ บ่อในมันดิเป็นไปแบบใดครับพี่น้องติดตามชม วันศุกร์ที่ ครับวันศุกร์ที่3ครับ มิถุนาครับ ผมที่ประกาศทั้งเว็บทั้งเน็ตแล้วครับ ครับผมสิหลายนาทีแล้วครับ ไปปิดเน็ตก่อน ครับคลิปนี้ครับ 6 นาทีครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ โอเคนะครับ